สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูงานเติมน้ำยาแอร์ toyota vigo ครับ ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะมาถอดฝานะครับ ที่เป็นรูปตัว H แล้วก็ตัว L ที่ท่อน้ำยาแอร์นะครับ ถอดฝาเสร็จผมก็จะเอาสายจากเครื่องนะครับมาต่อ เริ่มจากเอาตัวสายสีแดงที่เป็นตัว H นะครับ ต่อเข้าที่ท่อตัว H ก่อน ตัว H ก็คือแรงดันสูงนะครับ ส่วนตัว L ก็คือ low แรงดันต่ำนะครับ ต่อมาผมก็จะมาที่หน้าจอเครื่องนะครับ ผมก็จะทำการ vacuum นะครับ โดยผมกำหนดเวลาไปที่ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็กด enter โอเคไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานครับ ก็ต้องรอจนกว่าฝั่ง low จะติดลบถึง สามสิบ บาร์ แล้วก็ฝั่ง high จะติดลบเหมือนกันครับ ในระหว่างที่ผมรอขั้นตอนการ vacuum นะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนออกเพราะว่าตัวที่ผมใส่อยู่นี่มันเป็นของน้ำมัน พี โอ อี นะครับ จะเป็นของน้ำมันคอมของรถไฟฟ้านะครับ นี่ผมจะเปลี่ยนกลับมาใช้ของ toyota vigo นะครับ จะเป็นขั้นตอนการเติมน้ำมันคอมนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาแอร์นะครับ รุ่นนี้ผมใช้น้ำยาแอร์อยู่ที่ ห้าร้อย กรัมนะครับ ในช่วงที่เครื่องเติมน้ำยาแอร์เข้าระบบนะครับ เราก็ต้องมาสตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์ให้สุดนะครับ อันนี้ผมก็จะมาดูที่เกจว่าแรงดันฝั่ง high และ low นี่มันได้ไหม เพราะว่าถ้าแรงดันมากเกินไปมันก็จะทำให้ระบบแอร์เราพังครับ นี่ครับ ดูเย็นไม่เย็นครับ ไอ้น้ำเกาะอยู่นอกกระจกเลยครับ